มัดเข่าพี่น้อง เฮ็ดมัดใหญ่ๆเนาะเพราะว่า มันคนแล้วไว้นะทุกคนนะเลี้ยงโง่ไปพร้อมเนี่ย
ใช้บอกอย่าหานอนพี่ป่ะ
จะกลับมาน่ะ บอกเขาไม่ได้นอนพี่เด้ในรถไถนะ ยัง
รถไฟพูด โอ้ไก่โพดกลับมาก่อน
กลับมาพอดีเลยเจ้ากลับมานะ
เออเข้ามาพอดี เออ
บอกน้ำพึ่งฉันนะ
เออบอกน้ำพึ่งเลย เออจะได้เทื่อผัด
ก๊อกเลย
เทื่อผัดลงนะเพื่อดักนะเขาบ่ได้นะฮะ โอ้ย
<laughs> โอ้
ยังให้เดียวบ่นะฮะ
เลี้ยงงัวไปน้ำเนาะ
บ่
ค่ำๆนั่นนี่เนาะก็ใกล้สิผุเลยได้นี่ เฮ็ดเป็นรักเป็นแรง โอ้เลี้ยงคู่มือแล้วงัวนี่เนาะ
เล่นข้อมือเล่นข้อมือ
นี่ก็ค้างมาโทษจะบ่ได้ยั่งนี่เนาะ ทั้งโง่ทั้งคนกินเนาะ นี่เนาะ เฮ็ดไปห่างๆเลยพี่น้อง อยู่ให้อยู่หน้าเนาะหาปูหาปลากินมีปลาเสริมปลานางพร้อมปลาขะแยง ปลาซิวกุ้งทุกคนอุ้ยงามแต่ทุกคนนี่
สอนแน่ โคตรยังบ่ต้องขายได้
โอ้ตะ
ขายเขาได้ขายสบาย
สะอ่อนเด้พี่น้องเอ้ย โพดโพดเนาะ
เอาเด้อบ่ปีงเด้อเอาเด้อ
สบายพี่น้องขนาดมาถ่ายทำวิดีโอนี่เนาะพี่น้องมาเอาเด้อ
เขาว่าจะเอาสวิงหามาเทียบใส่กวาดเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เดี๋ยวปี ครับสวัสดี FC ทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิถีชีวิตคนไทบ้านพี่น้อง วิดีโอนี้ก็มาอยู่ที่ทุ่งนาแซงนะ ทุกคน มาเบิ่งการ ชีวิตของชาวบ้านตุ้มแย่ชาวบ้านโนนคูเนาะ ชาวบ้านกองยากพี่น้องเขาเฮ็ดนาเขาเจ้าเนาะ นี่ มาเฮ็ดนาก็เขาจะเอาโง่มาเลี้ยงนะหลังจากเขาเกี่ยวแล้วเนาะ เขาเอาโง่มาเลี้ยงทุกคน เอาโง่มาเลี้ยงนะเนาะเพราะว่าเดินมันหอมนะ จะเป็นเรื่องเอาโง่มาเลี้ยงเนาะ พุไปนั่นนี่แหละ ขี้มันก็ขี้ใช่เป็นพุยเป็นพุ่นน้ำอีกเนาะ ได้ผลประโยชน์เลยทุกคนนี่เนาะ ยามค่ำๆนั่นนี่เนาะก็ใกล้สิผุเลยได้นี่ เฮ็ดเป็นรักเป็นแรง โอ้เลี้ยงคู่มือแล้วโง่เนาะ
เล่นข้อมือเล่นข้อมือ
นี่ก็ค้างมาโทษจะบ่ได้ยั่งนี่เนาะ ทั้งโง่ทั้งคนกินเนาะ ยังแต่ค้างมันมาโทษหมดทุกคนเลย ผู้ ทางนั้นสิไปช้อนแล้วทางนั้นพี่น้องหาเนี่ยมากินแรงนะทุกคนนะ นี่พรเข้าเนี่ยเนาะเขาจะมัดแล้วเรียบร้อยนะทุกคนนะ พรเข้าวักใหญ่เนาะ ตัวนี้กำลังเริ่มสิชุกเนี่ย โอ้ เล่นสลายอยู่ทุกคน ก่อนเข้าบรรยากาศยามแรงๆเนาะโอ้ นี่ จะกองเช่านี้อันนี้จะปั้นนะเนาะพี่น้อง พลาดนี่บ่ไหวดอก มันหนานะทุกคนนะใช้ จักเนาะตัดเอาเนาะ เอาไปใช้นี่ไป
เอาป้าเอาป้า
ช้อนเอาปลา ปลาช้อนนี่ใช่นะ โอ้ ปลาคอนนะทุกคนนี่เราไปหาอยู่หากินเนาะปลาคอนยามแลงนะ ไปเลอะทั้งนี้เคยชิแล้วแล้วบ่นี่ เหย้าแดดปอเหย้าแดดทุกคน ทางนี้เหย้าแดดทางนั้น เนาะ เตอเอาที่สบายใจไปเลยเนาะนี่ นอนคาไก่ห่างอยู่ในทุ่งนาทุกคน อารมณ์เป็นติ๊กดีก็ได้ได้ยามไม่เหมยนี่นอนเชื่อก็ได้เนาะมันฮ้อนแน่ นอนในห่มในเงากกทมกกทำนี่แหละเนาะ นั่งพักผ่อนไม่เมย ทั้งนอนพร้อม เอากุบบังหน้าก็เรียบร้อยเลยแหละมันฮ้อนอันนี้เนาะ คนเนาะ อันนี้พรเขาตัดเอานะทุกคนนะ ตัดเอาบ่นี่หรือเกลียวอันนี้นะตัดเนาะ พรเขาบักเยอะหนึ่งพี่น้อง บักใหญ่เนาะเนาะโอ้ เล่นชลาอยู่ มัดแต่กระกองชนี้เลยนะทุกคนนะ เนี่ย ตอนนั้นย่ามัดนี่จะได้ละลายอยู่ โอ้ยหอนอะไรรอเนาะ เพื่อสิมัดได้นี่ก็ไม่ง่าย
แดดใต้หอ
จำนี้ก็ยังแดดมาแดด
โอ้นอนที่ว่านี่
ว่าเขาโคมลงมาลำหลัง อันบังเอิญเมื่อนี้พี่น้องว่าสิลงมาติดตาม แต่ว่าพี่น้องมาแว่อยู่เฮิรนเนาะเลยมาลงมาตอนแรก เขา เกี่ยวแล้วดูดแล้วนะทุ่งหนึงนะ เดี๋ยวไปต่อหน้าพี่น้องเบาคนที่บ้านเนาะ อันพี่น้องกำลังมัดเข้าตอนนี้ทุกคน นี่แหละ ที่ชีวิตคนไทยบ้าน หมมีอย่างหลายนะมัดเข้า
หน้าตากแดด
โอ้ไกลจะแล้วเลยเด้เนาะ มัดตัดไปเช้าเลยมัดมาแรงบ่นี่ โอ้มันแห้งคักแล้วมันฮ้อนแห้งเนาะ40 องศา โอ้ นี่ โซนลูกเนาะ ลูกสาวลูกชาย ก็มาได้ดูเลยทุกคนมาท่านี่เนาะ พ่อแม่ในเอ็ดเวนี่ มาทายเนาะ คือบอกลงคนนะเขานั่งฮะ ว่า เขาน้ำกินเนี่ยคน <laughs> ຍິ້ມแน่ ຍິ້ມแน่ เอ้ย เฮ็ดหน้าบูดหน้าเบี้ยวนี่เนาะ เราจะคนใช้รถไถได้ทุกคน ใช้รถไถนานี่เป็นประจำนะ คนนะ มัดใหญ่ๆ หลังจากตัดแล้วตอนแรกก็มัดเนาะ หรือว่าตัดแต่ว่านี่มัด เพราะว่าให้เขาแห้งคักๆ คนไปกองไว้แล้วก็หารถเขาเจ้ามาปั้นเนาะ นี่เนาะ เป็นบริมอดเลยนะ แบบนี้นะใช้หลายคู่หลายคนเนาะ คันผู้เดียวนี่ก็บ่ไหวทุกคน ไหวก็มาน่าเลวนะ มาสัมผัสชีวิตตัวจริงของเขตชนบท เขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแบบนี้นะทุกคน ใช้รถไถห่างๆ เนาะ นี่เนาะ รถไถห่างๆ เลยพี่น้อง สู้ชนพ้นทุกข์เนาะ ลูกกันพู้นแหละ พาอยู่แถวคันนาลูกนะ พาแถวคันนานะทุกคนเนาะ คนขึ้นเนาะ นี่จ้ะ โม่ก็จะเลงเนาะ ของเขาบักใหญ่ทุกคนนี่ บูสิได้จักชอบเนาะ เนาะ บูสิได้จักชอบเนาะทุกคนเนาะ โอ้ ม่วนปึ้งเลย เต็มแยงเนาะ แต่ว่ากลางคืนนี่ต้องได้นอนเฝ้านะทุกคนนะ เพราะว่าถ้าฝนตกมาเนาะ ต้องเอาผ้าบัดปกนะ มันเชิงนะ มันจะกินปลาบ่ เฮ้ย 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 มานี่ นี่ แล่นมาแต่ทางเลอนี่ โอ้ มันฮ้อนนะทุกคนนะ หมาก็ได้ มันลงไปแมบน้ำนะพี่ เกิกออกลอกอยู่ นั่นนะ นั่นนะ เฮ้ย เฮ้ย มาพี่ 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 หยิบมา มาพี่ นั่นนะ เฮ้ย ไปแล้วทุกคน มันแม่นหมาบ่าวคนไทบ้านนะพี่ ตอนนี้กำลังเอาปลาคอนนะทุกคนนะ ชนลายมีปลา มีกุ้งเลยทุกคน มีปลา มีกุ้งเนาะ มันเหลือจากอันนกกินงูกินเนาะ นกหนูปูปีก ปลาได้ โอ้ ปลาเสื่อมปลานางทุกคน โอ้ เดือดละลายปลานี่เนาะนี่นะ โอ้
ไก่ๆก็ชักโจก
ทุกคน
นะ น้ำมันก็ให้มันอยู่
ปลาเสื่อมปลานางเนาะ โอ้ ปาดปาดปาดพี่น้อง
คือแต่ต้มจ้า
เต็มแต่ปลาอัญญะอยู่นี่ โอ้มันมาโคนเจ หน้าถือว่าหาเบิ่งได้ยากทุกคนเนาะ โอ้มีแต่ปลาเสื่อมปลานางทั้งหมดปลาเตอร์นาชอนทุกคนปลาคอมันคือจะเข้าหูพุ่นเนาะ รุดอยู่ทุกคน ปลาสะอ่อนนี่แหละเนาะ
อีสานบ้านนา
วิถีชีวิตของเขาเจ้าอยู่แบบเรียบง่ายนะทุกคนนะ หาปลาคอนเจน่ามากินเนาะ ยามค่ำๆหรือว่ายามเช้าๆ ช่วงแดดๆนะโอ้ยเต็กมันดีเลือดอยู่แล้วนี่นะ มันนี้ โอ้ ย่อยๆอยู่ทุกคน ปลาสะอ่อนทุกคนเอ้ย ที่ชีวิตของพระเจ้าเนาะ มาได้มาสัมผัสตัวจริง มันก็สุกได้เล่าสิเท่าบ้านเฮาคือว่าแหละพี่น้อง อยู่ให้อยู่หน้าเนาะหาปูหาปลากินมีปลาเสริมปลานางพร้อมปลาขะแยง ปลาซิวกุ้งทุกคนโอ้ยงามแต่ทุกคนนี่
โคตรงามบ่ต้องขายได้
โอ้ตะ
ขายเขาได้ขายสบาย
อ่อนเด้พี่น้องเอ้ย โพดโพดเนาะ
เอาเลยบ่ปีกเลยเอาเลย
สบายพี่น้องขนาดมาถ่ายทำวิดีโอนี่เนาะพี่น้องเอาเด้อ เดี๋ยวปิ้งเอาเด้อว่าซั่น ปลาเชื่อปลานางนี่พี่น้อง
เอาจานหั่นบ่ได้พี่
ปลาขะแยงฟักนะ
กุ้งบ่เป็นปลาขะแยง
โอ้ทางนั้นก็กำลังกองเข้านะทุกคนนะพูดพูดพูดเนาะ
หั่นแล้วเจ้าเฮ็ด
กองเข้าทางนี้เอาปลามากินแรงเนาะ นี่แหละ วิถีชาวบ้านนะทุกคนนะนี่ วิทย์คือน้ำไหลลงอีเนาะยามมัน เหย้ามันตายก็เนาะมันสิบ่งามนะทุกคนนะ วิธีการเขาเจ้าเนาะโอ้สบาย หาอยู่หากินแบบง่ายๆเนาะ มาให้มาหน้าคือว่าแหละมันทำมีแนวกินเลยทุกคน ชี้แหละ ระวังเย็บปลาขะแยงได้
บ่ขะแยงบ่ขะแยง
โทยจะคักแล้วเนาะอันนี้เป็นจานใช่นี่ก็ได้
อันนั้นอย่างไร
บ่มีเสียงนำ นี่เป็นจานทุกคน มันมีเสียงกับใครได้เนาะ ปลาชะอ่อนทุกคนได้หลายเลยเนาะ ปลาเขาดอนนี้เขายังบ่ทันเกลียวมันชุกบ่จะคักบ่ได้เนาะ หรือว่าไว้มาเอาปลาเนี่ยบ่จังบ่ได้เกลียวนี่นะ ยัดปลาตายก่อนนะทุกคน ยัดปลาตายก่อนเนาะ ฝนก็สิมาเลยทุกคนพูนะผู้ โอ้ ฝนสิมาเลยเนาะ มันจะห้ามกองเข้าแล้วนะ
ได้
อ๋อได้หลายเนาะ เอาหมดเลยนะไป มันชี ตายมาแล้วนะ วันนี้ก็เอามือนะวิทใช่แถวเข้มมันนะ แล้วมันเข้ามาหมดได้ป่านะ มันเจ้าเอาแต่นั้นนะมันอยู่แถวแคบนะเห็นบอกกุ้งกาบอยู่นะ มันน่ะพี่น้องตาชอนเนาะโอ้ยพี่น้องเลย เอามืออ้อมมืออ้อมือแกง
ยังปลาปูค่ะป้า
ปิ้ง ปลาเสื่อมปลานางเนาะนะกำลังดินพี่น้องทุกคน
ย้ายเลย กุ้งเต้นเลยเก็บอันนี้ไม่อ่ะปลาเสื่อมมาสิ
จุดชิครึ่งกระต้าเลยทุกคนเลย
โอ้ย ไม่ค่อยได้กินอีก
ตาชอนพี่น้องเนาะ
ไม่กินหรอกจัง แต่งานเป็นขี้ลาย
ยังพบว่าอยู่นะแถวหูนะป้า นี่ก็ชาวจอยปริญญาลูกชาวนาเนาะเพิ่นก็มาให้มาหน้า หาอยู่หากินพี่น้อง
เก็บของดิ อ้าวบ่คือตัวหลาน
วิถีชีวิตของชาวบ้านในเขตชนบทนะ ในชาวบ้านนนคู่บ้านตุ้มแย่บ้าน กองทุกบ้านอีกทางนี้แหละพี่น้องกองลึกกองยากเนาะ ข้าเจ้าจะเฮ็ดนาแซงนะทุกคนพอได้อยู่ได้กินเนาะ ก็บ่ได้พ่อนั่นเนาะเวลามันเฮ็ดมาแล้วในนี้ก็ อาศัยขายเพราะได้น้ำมันเนาะเพราะว่าเขาลงทุนซื้อน้ำมันนะทุกคน ใช้เหือใช้แห้งเนาะ เราเอามันย่ำมันก็ยังลือบ่หลายทุกคนเลย เพราะว่าน้ำมันมันแพงเนาะช่วงนี้เนาะ ก็พอแต่ได้อยู่ได้กินซื่อๆเนาะ ขายก็พอได้ใช้น้ำมันเพราะว่า ต้องได้กู้ไปยืมค่าปุ๋ยค่าน้ำมันเนาะ อย่างต่างๆนะพี่น้องไปกู้ไปยืมน้ำ บริษัทห้างร้านเขาอย่างต่างๆเนาะมาใช้นี่ แต่ก็ถือว่าลำบากพอสมควรเนาะ คือว่าอะไรสู้ชีวิตทุกคน บรรยากาศตามตรงไร่ตรงหน้าเนาะ ต้องได้พกข้างแน่ได้นี่ก่อนสิเมื่อก็ยันฝนตกห้ามมื้อแรงนะทุกคนนะ เพราะว่าเดือน6เดือน5เดือน6นี่มัน ฝนเริ่มมาเลยทุกคน ฝนเริ่มมีแล้วเนาะ มัดเข้าคนบ่แล้วฉันบ่ได้คนบ่นี่ป้าเลยบ่นี่ เขาเจ้าจะป้าเลยนะทุกคนเพราะว่ามันค่ำเลยเนาะบ่ทันแล้ว งั้นเอาเพิ่งเมื่อเฮงโง่นี่พี่น้องไว้เฮงโง่เนาะฮุบเลยนี่ทุกคน
ไอ้โง่โง่ เพิ่งเคี้ยวเพิ่งเคี้ยว
เพิ่งเขียวเนาะ
ไม่
โอ้เลี้ยงงัวไปพร้อมกับเมื่อไว้เฮงโง่เพราะเนาะงัวก็พุอยู่ได้ทุกคนนี่ฮะ
ง่วงละ
ไกลๆนี่ พุอยู่เนาะงัวก็จ้อยๆมันหิวยาเพื่อจะได้เกี่ยวเข้าหน้าแซงนี่ก็มันง่ายเนาะ
อืม
มันก็ดีใจปะโทษนะทุกคนนะ
ใช่ ทั้งงัวทั้งคนอยู่แล้ว สีได้กินหมดทั้งเจ้าของทั้งงัว คนและทั้งงัว เอา
นี่ก็ผู้สาวมาแต่ต่างประเทศผู้พี่น้องมาแต่ประเทศไทยเนาะ มาช่วงสงกรานต์นี่ก็จะ พอดีปั๊บ หลังจากหลังสงกรานต์แล้วผัด
เกี่ยวข้าว
เข้าสุกเกี่ยวเข้ามือก็บ่ได้ล่างานต่อเนาะ เจ้านายพุทโธนำๆอยู่
เกี่ยวข้าวต่อเกี่ยวข้าวต่อพี่น้อง
อู้งานว่าฉันบ่มีโอทีแล้วช่วงนี้ <laughs> โอ้ อันนี้ก็เอาแบ้เลี้ยงแบ้สองตัวนี่ทุกคนไว้แต่ง หามียังบ่ได้เนาะไว้แต่งมีว่าฉันเลี้ยงแบ้สองตัวทุกคนเนาะ จูงมือแล้วนี่น้องแนงน้องแนงมือเลยทุกคน
โอ้งามได้งัวไอ้ติ๊กแก่ติ๊ก
นี่ผู้นี้เป็นผู้ไล่เนาะ
แก่ลูกงามนะ
ลังย่างมือ เอาไปพูดอยู่ไสนะ เขานอนเด้เนาะ เจ้านอนหน้านะทุกคน นอนเผาเขานี่แหละ บรรยากาศท้องฟ้าเอา ภาพบรรยากาศแบบธรรมชาติมาฝากพี่ฝากน้องนะมาเลย360 องศาเลยทุกคนเนาะ โอ้วิวงามหลายทุกคน โอ้พี่น้องทางนี้เขา อันโตมัดนะเขาแล้วเลยนะทุกคนนะ ย่านพ้นต้องห้ามเนาะทุกคนเนาะผู้พูน คู่ผลเนาะสลานอยู่นะ เฮ็ดให้ ต้องได้ปกไว้อย่างดีเนาะ นอนพี่บ่ บ่ได้นอนซ้ำเขานอนเผาเขาอยู่บ่เป็นหยังดอก
บ่ให้เพิ่นผู้นั้นนอน ขาเขานะสิเอาแบก
เนี่ย ก็ได้มัดอย่างดีเนาะทุกคนเนาะ เอาไปตรงแห้งได้มานั้นเลยนี่เนาะ
ได้ลงมานะถ้าว่ามันแห้ง
โอ้ลากก็ตัดเข้าเป็นนะทุกคนเนาะ กำลังเม้นจักนะ โอ้ ลุกขลุกอยู่นะทุกคนนะ เจ้ามือนะบ่น่ะ
เออ
เม้นจัก เม้นจักช่วงลายกันใช้รถไถนานะทุกคนนะ พี่น้องเขตชนบทเขตนี้ใช้รถไถนาเนาะ มันห้าวมันจุกๆนี่เขาอาศัยแก้เพิ่งไว้เฮือโง่นะ ในยามฤดูฝนเนาะ กาเกียมน้ำเครื่องของวัตถุอุปกรณ์ต่างๆเนาะเข้าน้ำซ้ำป่าเนาะลงมาแต่เช้าพี่น้อง น้องเขตนี่เนาะ เขาจะ มา เกี่ยวเข้าเนาะยามนี้เนาะ